ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย การฟังธรรมแต่ละวันมันเป็นการ สะสมปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีของเราให้สูงขึ้น การฟังธรรมนี้ยังบุคคลผู้ยังจิตฟุ้งซ่านให้เกิดความสงบ แล้วก็ทำให้เกิดปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการฟังนะมันเป็นพื้นฐาน ที่จะนำไปสู่ภาวะการปฏิบัติให้ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าเราไม่ฟังเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปอะไรเป็นธรรมที่ควรละอะไรเป็นธรรมที่ควรเจริญเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นการฟังเนี่ยพระพุทธองค์จึงได้ทรงแสดงอานิสงส์การฟังไว้ถึง5ประการ 1. ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2. สิ่งใดที่ฟังแล้วที่ยังไม่เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น ประการที่3บรรเทาความสงสัยเสียได้ ประการที่4ทำความเห็นของตนให้ถูกให้ตรง และประการที่5จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส นี้เป็นอานิสงส์แห่งการฟังธรรม และผู้แสดงธรรมก็ต้องพร้อมด้วยคุณธรรมเช่นเดียวกันนะแสดงธรรมไปโดยลำดับไม่ตัดลัดให้ขาดความนี่เขาเรียกว่า องค์แห่งผู้จะพูดธรรมะหรือแสดงธรรมะ <coughs> จะต้องแสดงธรรมไปโดยลำดับไม่ตัดลัดให้ขาดความ 2. อ้างเหตุผลแนะนำให้ผู้ฟังเข้าใจ ประการที่3ผู้แสดงต้องตั้งจิตเมตตาปรารถนาให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังจริงๆข้อที่4เนี่ยสำคัญไม่แสดงธรรมเพราะเห็นแก่ลาภเห็นแก่ได้ ข้อที่5ไม่แสดงธรรมกระทบตนและผู้อื่น คือไม่ยกตนเสียดสีผู้อื่น บุคคลผู้พร้อมด้วยคุณธรรม5ประการนี้ท่านเรียกว่าเป็นพระธรรมกถึก ผู้ ตั้งอยู่ในธรรมหรือผู้กล่าวธรรม คนที่จะกล่าวธรรมต้องพร้อมด้วยคุณธรรมดังกล่าว และคุณธรรมที่จะทำให้บุคคลเกิดความกล้าหาญ ท่านเรียกว่าเวสารัชกรณธรรม ธรรมที่ทำให้เกิดความกล้าหาญมี5อย่าง 1ศรัทธา เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อนะก็เรียกศรัทธาตัวเนี้ย ไม่ใช่เชื่อแบบงมงาย เชื่อแม่น้ำภูเขาจอมปลวกหัวตอ กล้วยแทงปลีกลางต้นเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ควรเชื่อในเรื่องเหล่านั้นมันเป็นธรรมดามันไม่ใช่เรื่องแปลก นี่ศรัทธาเชื่อสิ่งที่มีควรเชื่อเชื่อเหตุเชื่อผลเชื่อตนเชื่อ การเชื่อประมาณของบุคคลนะก็เรียกว่าความเชื่อที่มีเหตุมีผลก็เรียกว่าศรัทธาสัมปทา มันเป็นเหตุให้ความกล้าหาญเกิดขึ้น ประการที่สองศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ไม่มีใครที่จะมาโต้แย้งขัดขวางท้วงติ่งได้นี่คือเรื่องของศีล คือคนมีความมั่นคงวิสารโทแกล้วกล้า กิติสัทโธชื่อเสียงย่อมกระชอนไปไกล คนมีศีลมีธรรมไม่ต้องกลัวนะไม่กลัว ประการที่สามพาหุสัจจะ ความเป็นผู้ได้ศึกษาเล่าเรียนมามาก ข้อที่สี่วิริยารัมภะปรารภความเพียร ความเพียรกลางวันความเพียรกลางคืนเพียรในการศึกษา เล่าเรียนธรรมะเพียรในการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เรียกว่าประกอบด้วยความเพียร และห้าต้องมีปัญญารอบรู้สิ่งที่ควรรู้เนี่ยเป็นองค์คุณของเวสารัชกรณธรรม ธรรมที่ทำให้บุคคลผู้เข้าถึงคุณธรรมนี้เกิด ความกล้าหาญ อาตมาได้นำเรื่องอภิธรรมพูดอยู่ในเรื่องของ รูปฌานนะ ธรรมดาจิตมันมีทั้งหมด89โดยย่อและโดยพิสดาร121ลักษณะหรือ เป็นดวง ก็เป็นกามจิตซะ54ตอนนี้กำลังบรรยายอยู่ช่วงมหคตจิต หรือรูปฌาน อรูปฌาน รูปฌานมีห้า มีปฐมฌานนะปฐมฌานภูมิสาม เนี่ยถ้าตายแล้วปฐมฌานกุศลเวลามันส่งผล ไอ้ตัวที่ส่งผลเนี่ยโยมปฐมฌานกุศลคือปฐมฌานวิบาก เวลาส่งผลทำหน้าที่ปฏิสนธิเวลาไปเกิดนู้นไปเกิดอยู่ในพรหมโลก ปฐมฌานภูมิสามมี พรหมปริสัชชาพรหมที่เป็นบริวาร พรหมปุโรหิตาเป็นที่ปรึกษาของท้าวมหาพรหม และมหาพรหมาเนี่ยเป็นผู้ปกครองผู้ใหญ่สูงสุดในปฐมฌานภูมิ ถ้าเป็นฌานที่สองเขาเรียกว่ารูปทุติยฌาน รูปทุติยฌานกุศล ผู้ใดทำให้เกิดทำให้มีแล้วเวลาสิ้นอายุขัยตายแล้วถ้าฌานไม่เสื่อม รูปทุติยฌานกุศลนะมันจะนำไปปฏิสนธิด้วยรูปทุติยฌานวิบาก ด้วยรูป ปฏิสนธิทุติยฌานวิบากก็ให้ไปเกิดอยู่ในทุติยฌานภูมิสาม คือปริตตาภา อัปปมานาภาและอาภัสลา เป็นชั้นที่สูงสุด ส่วนคนที่ได้ตติยฌานกุศล เสวยความสุขในภพนี้เวลาตายจากภพนี้ไปถ้าฌานไม่เสื่อม รูป วิบากตติยฌานก็ทำหน้าที่ปฏิสนธิไปเกิดอยู่ในทุติยฌานภูมิสาม คือปริตตาภาอัปปมานาภาและอภัสลา เนี่ยภูมินี้เขาเรียกว่า จิตเหมือนกันแต่กายต่าง กายเหมือนกันแต่จิตต่างกัน ภาษาบาลีที่ท่านกล่าวว่า นา เอกตกายะนานาตสัญญี เอกตกายะก็หมายความว่ารัศมีของร่างกายเหมือนกัน แต่ นานาตสัญญีนานาแปลว่าต่างปฏิสนธิวิญญาณต่างกัน ทุติยฌานวิบากทำหน้าที่ปฏิสนธิและตติยฌานวิบากทำหน้าที่ปฏิสนธิ เมื่อไปเกิดก็ไปอยู่ในทุติยฌานภูมิสามเหมือนกัน เกิดด้วยจิตสองดวงเขาเรียกว่ากายเหมือนจิตต่างนะภูมินี้ ถ้าบุคคลนั้นเจริญรูปจตุตฌานกุศลเกิดขึ้น เวลาวิบากส่งผลคือรูปจตุตฌานวิบากก็ทำหน้าที่ไปปฏิสนธิใน ตติยฌานภูมิสาม มีปริตตสุภา อัปปมาณสุภาและก็อาภัสลานี่เป็นชั้นตติยฌานภูมิสามมีความสุขวิบากอันเป็นทิพย์มีความสุขดีกว่าปฐมฌานทุติยฌาน แต่ถ้าบุคคลนั้นเจริญฌานไปถึงรูปปัญจมฌานกุศลรูป ปัญจมฌานวิบาก ก็ทำหน้าที่ปฏิสนธินะ ปฏิสนธิในจตุตถฌานภูมิ6มีเวหัพลาภูมิ1กับสุทธวาสภูมิ5นะ เวหัพลาภูมินี่เป็นยอดภูมิของปุถุชนและอริยะเขาเรียกว่าปุถุชนะภวัคคะ ในสุทธวาสภูมิ นะสุทธาวาสอาวาสของผู้บริสุทธิ์คนที่จะไปเกิดนั้นไม่ใช่พระโสดาพระสกทาคาไปไม่ได้ คนที่จะไปเกิดในภูมินี้ต้องเป็นพระอนาคามี รูปาวจระปัญจมฌานวิบากทำหน้าที่ปฏิสนธิ ไปเกิดในภูมินั้นก็มีอวิหาอัตตปาสุทัสสาทุสัสสีและอกนิฐา5ภูมิ รวมเวหพลาภูมิหนึ่งก็เป็น6ภูมิ คนที่จะไปเกิดในสุทธาวาสต้องพร้อมด้วยคุณธรรมหนึ่งต้องเป็นพระอนาคามี สองต้องได้รูปปัญจมฌาน สาม ต้องมีอินทรีย์ห้าแก่กล้า แต่ถ้าเป็นมีอินทรีย์ห้าคือสัตทินรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์และปัญญินทรีย์เป็นไปอย่างธรรมดาสามัญแล้วถ้าตายไปก็จะไปเกิดอยู่ในเวหพลาภูมิ แต่ถ้ามีอินทรีย์มีสัตทินทรีย์แก่กล้า ก็จะไปเกิดอยู่ในอวิหาภูมิ มีวิริยินทรีย์แก่กล้าก็จะไปเกิดใน อัตตปาภูมิ ถ้ามีสตินทรีย์แก่กล้าก็จะไปเกิดอยู่ในสุทัสสาภูมิ แต่ถ้ามามี สมาธินทรีย์แก่กล้า ก็จะไปเกิดอยู่ใน ในสุทัสสีภูมิ แต่ถ้ามีปัญญินทรีย์แก่กล้าจะไปเกิดอยู่ในอกนิฏฐาภูมิ อกนิฏฐาภูมิเนี่ยเป็นภูมิที่พิเศษถ้าพระอนาคามีไปถึงแล้วจะไม่เกิดอีกต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในภูมินั้น ท่านอธิบายว่าในสุทธาวาสภูมิแปลว่าภูมิของผู้อยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์ คนที่จะไปเกิดนั้นต้องเป็นพระอนาคามี เมื่อเกิดแล้วเกิดซ้ำภูมิไม่ได้ถ้ายังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็เลื่อนชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่พอถึงอกนิฏฐาภูมิแล้วต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์แน่นอน ท่านเรียกว่าอุทธังโสโตอกนิฏฐคามีต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์แน่นอน นี่สำหรับคนที่ได้รูปปัญจมฌานแต่เห็นโทษในจิต แล้วเจริญรูปปัญจมฌานอธิษฐานว่าเมื่อรูปปัญจมฌานเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าขอให้จิตของข้าพเจ้าดับ ผู้ที่เจริญรูปปัญจมฌานกุศล แล้วไปอธิษฐานให้จิตดับนะเขาเรียกว่าสัญญาวิราคะภาวนา เวลาตายแล้วต้องไปปฏิสนธิด้วยรูปชีวิตนวกกลาปนะรูปชีวิตปฏิสนธิ รูปชีวิตนวกกลาปกลาปเก้า มีแต่รูปไม่มีนามที่คนโบราณท่านบอกว่าไปเกิดในชั้นนี้ก็พรหมลูกฟัก ไปเกิดอยู่ในที่นั้นมีแต่รูปไม่มีนามเลย500มหากัป แต่ถ้าคนเจริญรูปฌานห้าได้แล้วนะ เห็นโทษว่ารูปฌานเบื้องต่ำเนี่ยมันหยาบ แล้วเพิกอารมณ์กรรมฐานเจริญอรูปฌานขึ้นมา พิจารณาอากาสาพิจารณาอากาศกสิณเพิกจากกสิณทั้งเก้า และฌานที่เกิดขึ้นมาครั้งแรกก็เรียกว่าอากาสานัญจายตนะฌาน ฌานที่มีอากาศเป็นอารมณ์ คนถ้าเกิดได้ฌานลาภีบุคคลแปลว่าบุคคลผู้ได้ฌาน เมื่อฌานเกิดขึ้นแล้วถ้าเข้าฌานที่ตนได้บ่อยๆก็เห็นฌานที่ตนได้มันมีสภาพหยาบ มองเห็นฌานเบื้องบนคือวิญญาณัญจายตนะฌานเป็นสิ่งที่ละเอียด ก็มาเพ่งอากาสานัญจายตนะฌานนั่นแหละเป็นอารมณ์ เมื่อเพ่งอากาสานัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์แล้ว จิตย่อมเข้าถึงความเป็นหนึ่ง ฌานที่เกิดขึ้นมานั้นเขาเรียกว่าวิญญาณัญจายตนะฌาน เมื่ออยู่วิญญาณัญจายตนะฌาน มันก็มีสามดวงเหมือนกันนะคืออากาสากุศล เวลาตายไปโยมปฏิสนธินะต้องเป็นอากาสานัญจายตนะวิบากทำหน้าที่ปฏิสนธิในอากาสานัญจายตนะพรหม มีแต่นามนะไม่มีรูปเลยนะภูมินี้ เขาเรียกว่าอรูปภูมิ ถ้าคนเจริญฌาน อากาสานัญจายตนะฌานเข้าถึงความแก่กล้าฌานที่สองในอรูปฌานก็เกิดขึ้นเรียกว่าวิญญาณัญจายตนะฌาน ถ้าสิ้นอายุขัยตายจากมนุษย์ตายจากเทวดา รูป อรูปวิญญาณัญจายตนะวิบากนะย่อมทำหน้าที่ปฏิสนธิในวิญญาณัญจายตนะภูมิ แต่เมื่อเข้าวิญญาณัญจายตนะฌานอยู่เนืองๆก็มองเห็นฌานที่ตนได้มาเป็นของหยาบ มองเห็นฌานเบื้องบนเป็นของละเอียด เพราะยังมีจิตอยู่ใช่ไหมวิญญาณมันมีตัวรู้อยู่ อันนี้ท่านเลยเพิกตัวรู้เลยไปเพ่งคำบริกรรมว่านัตถิกินจินิดหนึ่งก็ไม่มีน้อยหนึ่งก็ไม่มีเขาเรียกว่านัตถิภาวะบัญญัติ เมื่อเพ่งไปเพ่งไปใจมาละเอียดฌานที่สามในอรูปฌานเกิดขึ้นมาเขาจึงเรียกว่าอากินจัญญายตนะฌาน จะว่ามีมันก็ ละเอียดเหลือเกินนะเขาเรียกว่าอากินแปลว่านิดหน่อย พออากินจัญญายตนะฌานสิ้นสุดอายุขัยตายแล้วก็ไปเกิดในอากินจัญญายตนะพรหม แต่ถ้าเจริญฌาน วิญอากินจัญญายตนะฌานอรูปฌานที่สามนานเข้าก็เห็นฌานที่ตนได้เป็นสภาพหยาบเห็นฌานเบื้องบนมีสภาพละเอียด ก็เลยเจริญฌานเบื้องบน ไปเพ่งตอนนี้ไปเพ่งจิต ไปพิจารณาว่าสันตังปณีตังสันตังปณีตังเนี่ย บอกว่านิดหนึ่งก็ไม่มีน้อยหนึ่งก็ไม่มี เพราะฉะนั้นฌานที่เกิดขึ้นมาไปเพ่งจิตที่ว่าน้อยหนึ่งก็ไม่มีนิดหนึ่งก็ไม่มีเนี่ย เวลาอารูปฌานที่สี่เกิดขึ้นจึงมีคำว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานกุศล มาจากภาษาบาลีนะเอวสัญญาจะว่ามีก็ไม่ใช่ นะสัญญาจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่ จะว่ามีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่จิตนะมันละเอียดนักประณีตนักเพราะฉะนั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหมเนี่ย จึงไม่ตั้งไว้ในตำแหน่งของวิญญาณฐิติ จึงเว้นเนวสัญญาออกไป แต่ก็เป็นสัตตาวาสเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์พวกหนึ่ง เพราะมีอารมณ์ละเอียด เนวสัญญานาสัญญายตนะกุศลเมื่อสิ้นอายุขัยแล้วคนที่ได้ฌานตายแล้ว อารูปเนวสัญญาวิบากนั่นทำหน้าที่ปฏิสนธิไปเกิดอยู่ในเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหม แต่ถ้าเป็นอรูปฌานกิริยาแล้วนะ เมื่อสิ้นอายุขัยท่านก็เข้าสู่นิพพาน เรื่องของฌาน มันเป็นเรื่องอานุภาพของการเจริญสมาธิ นะอรูปฌาน มีอารมณ์เป็นปรมัตถ์ก็มี มีอารมณ์เป็นบัญญัติก็มี แต่สำหรับรูปฌานเนี่ยมีอารมณ์เป็นบัญญัติกรรมฐานอย่างเดียวบัญญัติปฏิภาคนิมิตนะแปลว่านิมิตติดตานะ หลับตาเห็นลืมตาหายจำพวกนี้ เดี๋ยวถึงภาคกรรมฐานอาตมาก็จะได้นำมาขยายให้สาธุชนได้สดับรับฟังกัน เรื่องมหคตจิตนะรูปาวจรจิตหรือรูปฌานมีทั้งหมด15เป็นกุศลเสีย5เป็นวิบากเสีย5ตามขั้นตอนกันเป็นเหตุเป็นผลเป็นกิริยาคือเป็นสภาวะจิตของพระอรหันต์5เลยรวมเป็นรูปาวจรจิต15 เพราะฉะนั้นชื่อภาษาบาลีเนี่ย ก็เป็นการเรียกตามองค์ฌานนะมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเนี่ย เรียกตามชื่อสภาวะขององค์ฌาน ถ้าเรียนอภิธรรมเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจ ถ้าคนไม่เคยเรียนก็อ่านยากนะเรื่องภาษาบาลี ถ้าในพระไตรปิฎกถ้าเราจะไปถามรูปฌานไม่มีห้านะในพระไตรปิฎกส่วนมากท่านเป็นเรื่องของติขบุคคลเป็นบุคคลผู้รู้ไว เป็นพระอรหันต์ผู้มีปฏิสัมภิทาสี่อภิญญาหกท่านเหล่านั้นเป็นติขบุคคลผู้มีปัญญารู้ไว รูปฌานจึงมีเพียงแค่สี่ แต่ถ้า เราเรียนตามอภิธรรมเนี่ยท่านจะจำแนกแยกรูปฌานมีห้านี่เป็นของมันทะบุคคล มันทะบุคคลก็รูปฌานบรรลุถึงห้าขั้นด้วยกัน ฌานที่หนึ่งเรียกว่าปฐมฌาน บรรลุฌานที่สองเรียกว่าทุติยฌาน บรรลุฌานที่สามเนี่ยเรียกว่าตติยฌาน บรรลุฌานที่สี่เรียกว่าจตุตฌานและบรรลุฌานที่ห้าเรียกว่าปัญจมฌาน แต่ถ้าเป็นติขาบุคคลบรรลุฌานที่หนึ่งเป็นปฐมฌาน บรรลุฌานที่สองแทนที่จะบรรลุทุติยฌานเลยละทุติยฌานแต่ไปบรรลุตติยฌานเป็นฌานที่สอง เนี่ย ฌานที่หนึ่งปฐมฌานฌานที่สองแต่เป็นตติยฌาน บรรลุครั้งที่สามเป็นจตุตฌาน บรรลุครั้งที่สี่เป็นปัญจมฌาน นี่มันแตกต่างกันและคนที่มีหูทิพตาทิพมีจิตพิเศษเนี่ยก็เพราะเป็นผลของรูปปัญจมฌานกิริยากุศลก็มีอ้าวเป็นรูปปัญจมฌานกุศลก็มี เป็นรูปปัญจมฌานกิริยาก็มีนะเรื่องของ อภิญญาสมาบัติเกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งจิตอันนี้ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ ศึกษาแล้วเพลิดเพลินนะโยมนะศึกษาธรรมจำแนกธรรมเขาเรียกธรรมวิจัย พิจารณาแล้วทำให้เรานั้นเกิดความสุข อย่างไรก็ตามสาธุชนที่ ถ้าประสงค์อยากจะศึกษาเล่าเรียนมีหลายสำนักที่เปิดสอนพระอภิธรรมนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ตอนนี้เขากำลังเตรียมสอบกัน นู่นละปีใหม่เขาก็จะเปิดภาคเทอมผู้เฒ่าผู้แก่ ว่างๆไม่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานโยม พระไปบ้างโยมไปเรียนธรรมะกันไปนั่งธรรมะเราจะได้เพื่อนใหม่ เราจะได้เป็นกัลยาณมิตรของนักผู้แสวงบุญ ถ้าเราเฝ้าบ้านอยู่อย่างเดียวก็ได้เท่าเดิมนะโยม ไปไหนไม่ได้ เหมือนแมลงมุมที่มันชักใยเพื่อจะจับแมลงกิน แต่ในที่สุดแมลงมุมมันอยู่ไปนานๆใยแมลงมุมมันมากขึ้นและใยแมลงมุมมันจะบีบรัดตัวแมลงมุมให้ถึงแก่ความตาย เหมือนเราที่ไม่เคยออกจากบ้าน ใจมันเกาะอยู่แต่เรื่องบ้านไม่มีคนเฝ้าไม่มีคนดูแลอ้าวสมมติว่าถ้าเกิดเราตายไปจริงๆแล้วใครจะมาเฝ้าล่ะ เราก็ต้องนึกต้องคิดที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าให้ตายนะ <laughs> หมายความว่าเราต้องฝึกหัดเอาจิตเนี่ยออกจากบ้านบ้าง อย่างไปลอยกระทง ไปรักษาศีลอุโบสถไปปฏิบัติธรรมเราก็ต้องทำตามหน้าที่นะทำตามหน้าที่ การเจริญฌานฌานนี่แปลว่าเพ่งอารมณ์ ฌานแปลว่าเผาอารมณ์ ไอ้ตัวเพ่งตัวเผาก็คือองค์ฌานนั่นแหละ อย่างวิตกเนี่ยญาติโยมยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ ญาติโยมลองหายใจเข้าลองดูสิ ไอ้ตัววิตกเนี่ยพอหายใจเข้าจิตมันยกจิตไปจับอยู่ที่ลมหายใจนั่นสมาธินะโยมนะ ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ หายใจเข้ารู้นะที่รู้ก็เพราะว่าวิตกมันยกจิตขึ้นสู่ลมหายใจลมหายใจเป็นตัวกรรมฐาน วิตกนี่เป็นตัวองค์ฌานตัวเพ่ง วิจารก็คือเคล้าคลึงในอารมณ์ก็หมายความว่าประคองจิตไม่ให้ตกจากอารมณ์พระกรรมฐาน หายใจเข้าจับนิ่ง อยู่กับลมหายใจเข้านานแหละคือตัววิจารองค์ฌาน หายใจออกจับนิ่งอยู่กับลมหายใจออก หายใจเข้าวิจารจับนิ่งอยู่กับลมหายใจเข้า วิตกวิจารเป็นสภาพธรรมที่เป็นไปกับด้วยอารมณ์กรรมฐานแปลว่าเพ่งอารมณ์ เมื่อจิตมันไปเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวใจของเราบาปมันก็ไม่เกิด บาปไม่เกิด พอจิตอยู่ในอารมณ์เดียวปีติความอิ่มใจช่ำอยู่ในเรื่องของคุณงามความดีนะจิตมันอิ่มอยู่ในเรื่องของคุณงามความดี วิจาร ปีตินะความอิ่มใจสุข ตอนนี้คนที่เพ่งอารมณ์พระกรรมฐานกายเบาจิตเบาใจมีความสุข ใจมีความสุขก็เพราะว่าจิตเป็นสมาธิ เอกัคคตาองค์ฌานจิตมัน รู้เลยว่าหายใจเข้าครั้งหนึ่งจิตมันรู้ลมเข้าหายใจออกจิตมันรู้จิตมันเกาะอยู่กับลมหายใจออกในขณะนั้น จิตของเราชื่อว่าปล่อยวางอารมณ์รอบด้านใจจับนิ่ง อยู่กับอารมณ์พระกรรมฐานคือลมหายใจ นี่เขาเรียกว่าองค์ฌานนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายหมดเวลาอีกแล้วนะเอาไว้ติดตามในตอนต่อไป เอาละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้หมดเวลาแล้วรายการอภิธรรมนำสุขอาตมาภาพผู้บรรยาย ต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษา พูดธรรมคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร